นี่เป็นการขยับนะครับเป็นการขยับยุทธศาสตร์แบบบ้านใหญ่ ของพรรคเพื่อไทยนะครับนะฮะนี่เป็นการขยับเตรียมพร้อมสำหรับการเตรียมสู้ศึกเลือกตั้งปี 2570 นะฮะถ้าไม่มีเหตุพลิกผันทางการเมืองใดๆเกิดขึ้นนะครับ นะฮะ แม้แต่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครครับทางพรรคเพื่อไทยนั้นก็ดูจะยังเชื่อมั่นในศักยภาพของบ้านใหญ่ ว่ายังสามารถที่จะรับมือกับคะแนนนิยมและ ดัชนีที่กำลังพุ่งของ พรรคก้าวไกลหรือณปัจจุบันก็คือพรรคประชาชนนะครับ นะฮะเราเห็นได้ชัดครับเมื่อวานนี้ประเดิมโดยการเปิดตัวนะครับบ้านใหญ่ม่วงศิริครับ มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับมีหนำซ้ำ ตระกูลนี้เป็นสิ่งที่รับรู้รับทราบกันดีในย่านฝั่งธนครับ ว่าเคยมีบทบาททั้งบนเวทีระดับชาติสสและมีบทบาทบนเวทีท้องถิ่นในฐานะสกนะครับมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้ก็มีการเปิดตัวไปเรียบร้อยนะครับ ความจริงเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตระกูลบ้านใหญ่ม่วงศิริเนี่ยไม่ใช่เป็นสมาชิกหน้าใหม่ของพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นพรรคที่ต่อเนื่องจาก DNA มาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยนะครับ พอถ้าย้อนกลับไปครับช่วงจังหวะที่คุณทักษิณชินวัตรมีการตั้งพรรคไทยรักไทยนะครับ แล้วก็ส่งผู้สมัครลงสู้ศึกเลือกตั้งสสครั้งแรกในปี 2544 ครับ สองคนจากตระกูลบ้านใหญ่ม่วงศิริก็สามารถปักธงสสกรุงเทพมหานครนะครับในสังกัดพรรคไทยรักไทยได้ทั้งสองคนนะครับก็คือคุณสุวัฒน์ ม่วงศิริแล้วก็คุณสากล ม่วงศิริครับ ก็พูดง่ายๆก็คือว่าเคยรู้จักมาคุ้นและร่วมงานกันมาตั้งแต่แรกครับตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยนะครับ และคราวนี้ถ้าลองย้อนกลับไปนะครับไปดูต้นทางของคนที่เป็นผู้นำของบ้านใหญ่ม่วงศิริ ที่นำพาตระกูลนี้เข้าสู่เวทีทางการเมืองครับ ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยของกำนันปลิวม่วงศิริครับ กำนันปลิวม่วงศิริเนี่ยนำพาตระกูลนี้มาปักธงเข้าสู่เวทีทางการเมืองระดับชาติได้นะครับในการลงสมัครเลือกตั้งซ่อมครับ เลือกตั้งซ่อมสสนะครับในชุดปี 2522 ครับ มาแทนที่สสท่านหนึ่งที่เสียชีวิตไปก็คือคุณชัยทิพย์ม่วงธนงครับ ได้เป็นสสเขต 10 กรุงเทพมหานครครับในช่วงจังหวะเวลาที่พรรคประชากรไทยของคุณสมัครสุนทรเวชเนี่ยกำลังเฟื่องฟูรุ่งโรจน์อย่างเต็มที่ในกรุงเทพมหานคร และหลังจากนั้นมากำนันปลิวเนี่ยก็ยังปักธงสสได้อีกหนึ่งสมัยครับก่อนที่ตัวเองนั้นจะเสียชีวิต แต่ในเวลาต่อมาครับก็สามารถส่งไม้ต่อให้กับลูกชายก็คือนายประเสริฐม่วงศิริครับ นี่เป็นลูกชายเข้ามาปักธงการเป็นสสกรุงเทพมหานครในเวลาต่อมาได้ ไม่เพียงตัวของคุณประเสริฐนะครับ ทายาทจากบ้านใหญ่ม่วงศิริเนี่ยก็ทยอยเข้าสู่เวทีทางการเมืองครับทั้งระดับชาติก็คือสสและระดับท้องถิ่นก็คือสกอย่างต่อเนื่องครับ คราวนี้หากนับเฉพาะ เวทีใหญ่ครับต้องบอกว่าตระกูลม่วงศิริเนี่ยได้สร้างประวัติศาสตร์เอาไว้ครับ สำหรับในพื้นที่กรุงเทพมหานครทุกวันนี้ยังไม่มีใครทำลายได้ครับ ก็คือการมีคนในตระกูลเดียวกันครับเป็นสสรวมกันแล้วถึง5คนครับ มีใครบ้างครับมีกำนันปลิวม่วงศิริ มีนายประเสริฐม่วงศิรินายสุวัฒน์ม่วงศิริ นายสากลม่วงศิริอีกคนหนึ่งก็คือพันตำรวจเอกสามารถม่วงศิริครับ5คนครับเป็นสส จากตระกูลเดียวกันครับที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานครทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทำลายได้นะครับ นี่เท่ากับเป็นการสะท้อนบารมีทางการเมืองของตระกูลบ้านใหญ่ม่วงศิริได้ในระดับหนึ่งครับ เอาละในการเลือกตั้งสส2ครั้งหลังสุดครับปี62และปี66ครับ จะไม่มีคนจากตระกูลม่วงศิริได้ปักธงเป็นสสกรุงเทพเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ หลังจากที่ย้ายไปลงสมัครในค่ายสีฟ้าครับพรรคประชาธิปัตย์ แต่พอถึงการเลือกในระดับท้องถิ่นสกครับ ก็ยังมีทายาทจากตระกูลม่วงศิริเนี่ยสามารถปักธงรักษาฐานเสียงในการเลือกตั้งสกครั้งหลังสุดเอาไว้ได้ครับ ต้องบอกว่าบ้านใหญ่ม่วงศิรินี้มีความผูกพันและอยู่กับพรรค ไทยรักไทย พลังประชาชนจนมาจนกระทั่งถึงพรรคเพื่อไทยครับอยู่มาจนกระทั่งถึงปี 2550 ครับนะ ก่อนที่จะย้ายออกจาก พรรคเพื่อไทยนะครับนะไปอยู่ค่ายสีฟ้าพรรคประชาธิปัตย์ เหตุผลสำคัญนะครับ สำหรับการตัดสินใจถอนยวงออกไปจากพรรค พลังประชาชนนะครับจากพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือการเข้ามาของร้อยตำรวจเอกเฉลิม อยู่บำรุงครับ นี่เป็นคนบ้านใหญ่หลังใหม่ครับย่านฝั่งธนนะครับ บ้านใหญ่ริมคลองครับนะฮะเข้ามาสร้างสมบารมีครับกลายเป็นนักการเมืองดาวรุ่งที่มีผลงานโดดเด่นมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนวันครับ ตัวเขาได้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกครับ นะฮะคุมอสมทครับ นะฮะตั้งแต่ปี 2531 นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างประวัติศาสตร์อีกเช่นเดียวกันครับตอนนั้นคอการเมืองหลายคนคงจะจำก็ได้ครับ นะฮะเป็นคนที่ต่อต้านแล้วก็ใช้จังหวะตอบโต้ไอ้แหลมมาแล้วครับ คอการเมืองคงจะจำกันดีครับตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกครับ แต่พอเกิดเหตุรัฐประหารถูกยึดอำนาจครับในปี 2534 ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนี่ก็ต้องลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่แถวสแกนดิเนเวียครับ นะฮะ ก่อนที่ในเวลาต่อมาพอกลับมาปั๊บเนี่ยก็ยังสั่งสมบารมีเข้าสู่เวทีทางการเมืองครับแล้วก็ใหญ่เพิ่มขึ้นด้วยครับ กับรัฐบาลของพลเอกชวลิตยงใจยุทธแห่งพรรคความหวังใหม่ครับ นะ ตอนนั้นเป็นช่วงจังหวะเวลาที่กระทรวงมหาดไทยมีรัฐมนตรีมากคนที่สุดครับประมาณ 5-6 คนครับ ซึ่งในจำนวนนี้ก็รวมทั้งร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุง อยู่ในนั้นด้วยครับ คราวนี้ต่อมานะครับต่อมาแม้ว่าจะมีการควบรวมนะครับควบรวมพรรคความหวังใหม่ไปเป็นส่วนหนึ่งของพรรคไทยรักไทยครับก่อนการเลือกตั้ง ปี 2548 ครับ นะฮะแต่ว่า2คนที่เป็นระดับบิ๊กในพรรคความหวังใหม่ที่ไม่ยอมย้ายตามพ่อใหญ่จิ๋วมาอยู่พรรค ไทยรักไทยตอนนั้นครับหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือคุณเฉลิม นะฮะ ร้อยตำรวจเฉลิมเนี่ยยังมีการวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณตามท้ายมาด้วยนะครับ สาเหตุสำคัญนั้นแน่นอนครับมันอาจจะเชื่อมโยงไปถึงเมื่อครั้งที่คุณเฉลิมนั้นเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับในรัฐบาลของพลเอกชาติชายอย่างที่ทราบกันครับ ตอนนั้นนักธุรกิจที่เป็นดาวรุ่งเป็นคนรุ่นใหม่ครับที่ได้สมญาว่าเป็นอัศวินคลื่นลูกที่3ก็คือคุณ ทักษิณชินวัตรครับ นี่ต้องมานั่งรอคิวในการที่เข้าพบรัฐมนตรีก็คือตัวของร้อยตำรวจเอกเฉลิมครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่เจ้าตัวมีความรู้สึกว่ากระอักกระอ่วนใจครับก็เลยยังไม่รีบร้อนมาอยู่พรรคไทยรักไทยในตอนนั้นครับ แต่ในเวลาต่อมาครับก่อนเลือกตั้งปี 2550 ไม่นานครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกลับมาอยู่พรรค พลังประชาชนนะครับ และก็สามารถที่จะได้ตำแหน่งคว้าเก้าอี้สำคัญครับก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปครองหน้าตาเฉยเลยนะครับ ในรัฐบาลของคุณสมัครสุนทรเวชตอนนั้นเรียกได้ว่าปาดหน้าบรรดาแกนนำหลายคนครับในพรรคพลังประชาชนที่กำลังจ้องตาเป็นมันเก้าอี้ตัวนี้ครับแต่เสร็จร้อยตำรวจเฉลิมครับ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีบทบาทมีบารมีนะครับไปสร้างผลงานอะไรหลายเรื่องในพรรค พลังประชาชนด้วย ในจำนวนนี้ก็รวมทั้งการตัดแบ่งกรุงเทพมหานครออกเป็น3ส่วนครับนะฮะ คือกรุงเทพเหนือกรุงเทพใต้และฝั่งธนครับ เป็นการลดบทบาทของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คนที่เคยได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแม่กรุงเทพมหานครมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยอย่างชัดเจนเลยนะครับ และตัวของร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ได้เป็นคนที่ดูแลในพื้นที่ฝั่งธนแทนนะครับ เมื่อร้อยตำรวจเฉลิมเข้ามาเป็นใหญ่ในพรรคพลังประชาชนครับ เสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ชั้นใดชั้นนั้นครับบ้านใหญ่ตระกูลม่วงศิริก็ต้องเป็นฝ่ายถอยครับ นะตัวของร้อยตำรวจเฉลิมก็เข้ามาคุมพื้นที่ฝั่งธนเป็นคนจัดเลือกผู้ที่ลงสมัครสสในพื้นที่ฝั่งธน ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือนายวันอยู่บำรุงครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนลงสมัครสสพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ปี 2554 ครับแต่ไม่ได้รับเลือกตั้งครับ แต่อย่างไรก็ตามครับหลังเลือกตั้งปี 54 ร้อยตำรวจเฉลิมก็ยังมีบทบาทอยู่ครับ ได้เป็นรองนายกรัฐมนตรี ได้ดูแลนะครับกระทรวงยุติธรรมและยังได้ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ เป็นรองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งครับคอยทำหน้าที่แทนในกรณีที่นายกนั้นไม่อยู่ครับ และในระหว่างนั้นก็สวมบทป๋าดันครับส่งเสริมสนับสนุนเพิ่มบทบาทจนกระทั่งในที่สุดวันอยู่บำรุงก็ได้เป็นสสนะครับในการเลือกตั้งปี 2562 ครับ แต่พอถึงการเลือกตั้งปี 2566 ครับวันอยู่บำรุงซึ่งลงสมัครสสพรรคเพื่อไทยก็สอบตกอีกเช่นกันครับ แต่ตัวของคุณพ่อร้อยตำรวจเฉลิมเนี่ยยังคงได้เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยอยู่เช่นเดิมครับ เพียงแต่ว่าครั้งนี้สัมพันธภาพที่เคยหวานชื่นระหว่างร้อยตำรวจเฉลิมกับคุณทักษิณเนี่ยมันจืดจางลงครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ นะฮะ นำไปสู่เรื่องราวที่เป็นปมความขัดแย้งเกิดขึ้นครับ ตอนนั้นคงจะจำก็ได้ครับตัวของร้อยตำรวจเฉลิมเป็นคนออกมาปูดข่าวเองนะครับ บอกว่ามีคนใกล้ชิดนะครับ บอกว่าตัวของคุณทักษิณเป็นคนโพล่งขึ้นมาเองครับบอกว่าสองพ่อลูกกวนจุดจุดจุดด้วยกันทั้งคู่ไม่ต้องมีตำแหน่งรัฐมนตรีให้ครับ ตอนนั้นเป็นที่ทราบกันดีครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยวางเป้าจะแลนสไลด์แต่สุดท้ายกลายเป็นแลนถลายครับ ได้สสมาน้อยกว่าเป้าการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ และรายชื่อของรัฐมนตรีที่ออกมาไม่มีตระกูลอยู่บำรุงรวมอยู่ด้วยครับมันก็เลยนำไปสู่การออกโรงมาฟาดงวงฟาดงาของร้อยตำรวจเฉลิมอย่างที่ว่านะครับ นะฮะ แล้วในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับนะฮะในเวลาต่อมาเนี่ย ตัวของคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยก็ถูกหัวหน้าพรรคก็คือคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยเรียกไปตำหนิครับ กรณีที่มีภาพไปปรากฏนะครับ ไปปรากฏเป็นกองเชียร์ระหว่างมีการนับคะแนนครับการเลือกนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีครับไปปรากฏตัวที่บ้านของพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ธูปกระจ่างขออภัยครับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างครับ ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่จบลง โดยตัวของคุณวันนั้นลาออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยครับ แล้วก็ไปอยู่ในสังกัดของพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในท้ายที่สุดครับ แต่ในเวลาต่อมาอย่างที่ทราบครับเมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทยก็ได้เปิดตัวและอ้าแขนรับครับ สมาชิกและเครือข่ายในตระกูลของบ้านใหญ่ม่วงศิริครับกลับคืนมาสู่พรรคเพื่อไทยอีกคำรบหนึ่งครับ นัยยะที่สะท้อนออกนั้นเท่ากับเป็นการด้อยค่าไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ราคากับร้อยตำรวจเฉลิมและตัวของลูกชายอีกต่อไปนะครับ ขณะเดียวกันก็ยังทำให้โอกาสที่คุณวันอยู่บำรุง จะกลับมาสังกัดพรรคเพื่อไทยนั้นก็จะมีโอกาสลดน้อยถอยลงตามไปด้วยครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปสำหรับคอการเมืองก็คือว่าสองบ้านใหญ่ครับย่านฝั่งธนครับระหว่างตระกูลอยู่บำรุงกับตระกูลม่วงศิริเนี่ย จะต้องแข่งขันวัดบารมีกันล่ะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าร้อยตำรวจเฉลิมเนี่ยจะยังอยู่เพื่อไทยหรือจะไปอยู่พรรคการเมืองอื่นครับ นะฮะ สองค่ายใหญ่จะต้องสู้กันแน่นอนครับในศึกเลือกตั้งครั้งหน้า บ้านใดบ้านหนึ่งอาจจะทำสำเร็จก็มีความเป็นไปได้ หรืออาจจะอกหักทั้งสองบ้านก็มีความเป็นไปได้ครับมันอาจจะไปซ้ำรอยกับการเลือกตั้งปี 66 ที่ผ่านมาครับ ที่ระหว่างสองบ้านใหญ่กำลังเปิดศึกสู้กันนะครับอย่างเอาเป็นเอาตายปรากฏว่ากระแสของพรรคก้าวไกลครับคนพรรคค่ายสีส้มที่มาแรงอย่างยิ่งครับ สุดท้ายสามารถปักธงครับปักธงสสหน้าใหม่ก็คือรัชนกศรีนอกครับ นี่ได้เป็นสส ในพื้นที่แทนนะครับ เป็นสสจากพรรคก้าวไกลและณปัจจุบันนี้นะครับก็ยังสังกัดของพรรคประชาชนอยู่นะครับ นี่ฮะมันเป็นเหตุการณ์ที่ถือได้ว่าเป็นข่าวที่ไม่สู้ดีสำหรับสองบ้านใหญ่ครับอยู่บำรุงนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงม่วงศิริครับที่สำคัญเนี่ยมันจะเป็นปิดฉาก ภาพแห่งความหวานชื่นนะครับคงจะจำกันได้ครับตอนที่คุณแพทองธารชินวัตรเนี่ย ได้เป็นหัวหน้าพรรคใหม่ๆตอนนั้นเดินทางไปที่ บ้านริมคลองครับไปประสานรอยร้าวนะครับระหว่างรุ่นคุณพ่อ ร้อยตำรวจเฉลิมกับตัวของคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็นำไปสู่ภาพที่มีการถ่ายปรากฏออกมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าดูจากสถานการณ์แล้วภาพนี้จะกลายเป็นอดีตที่ไม่มีวันจะย้อนกลับมาอีกแล้วครับสำหรับภาพความหวานชื่นระหว่างเพื่อไทยกับตระกูลอยู่บำรุงครับ
แต่นี่เราฟันธงได้เลยหรือเปล่าครับว่าเพื่อไทยเนี่ยคงจะใช้กลยุทธ์บ้านใหญ่ในสนามกรุงเทพในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับพี่ประจักษ์
ก็คงจะเป็นความมั่นใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าใช้ยุทธศาสตร์บ้านใหญ่อย่างมีคุณภาพ
ครับ
หรือว่าใช้ยุทธศาสตร์บ้านใหญ่ผสมผสานกับปัจจัยอย่างอื่นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะสู้หรืออย่างน้อยก็รับมือกับพรรคประชาชนได้ นะยุทธศาสตร์บ้านใหญ่เนี่ยสมัยคุณทักษิณก็เคยใช้ได้ผลเหมือนกันนะครับก่อนที่ในเวลาต่อมาพอคุณทักษิณไม่อยู่ปั๊บปรากฏว่ายุทธศาสตร์บ้านใหญ่มันใช้ได้ผลกับพรรคภูมิใจไทยเป็นสำคัญแต่ตอนนี้คุณทักษิณกลับมาแล้วเจ้าตัวคงจะมั่นใจในระดับหนึ่งครับว่าสามารถที่จะใช้ยุทธศาสตร์บ้านใหญ่รับมือกับค่ายสีส้มได้นะครับแต่จะรวมทั้งกรุงเทพมหานครหรือไม่อันนั้นเป็นประเด็นที่ต้องติดตามดูครับ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ